เข้าไปเข้าไปเข้าไป โอ้ล้ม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 กระโดดด้วยกันวะ <laughs> กระโดดพร้อมกันเลย
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
ย่าๆพร้อมกันเลยเด้
อืม
เอาเอา
กาแฟกาแฟมากวนละ
กาแฟเอาอีก
อ่อนอัวทั้งหมาทั้งสาง
เอาเอา
เอาเฮ็ดจังไดเอาบัดนี้ทับบอเอา
อืม
เอาหมาออกจังได
อย่าดื้อ
ที่ได้ตีแค่เก่าก็ย้อน
เออ อย่าดื้อ
ที่กาแฟเนี่ยเด้
อืม อืม
เออ
อืม มีการคู่น้องอีกนะ
เฮ็ด
บอกน้องอีก
หายน้องหายน้อง
อย่าเฮ็ดพ่อดี
อืม อืม อืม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 
ออกมาเลยออกมาเลยอย่าเฮ็ดพ่อ
ทำทาการน้องคือเลย
อืม
น่ารัก
แตงดูพ่อแตงมัน
ไอ้กาแฟห่วงพ่อ
อืม นี่นี่นี่ขาหลังตีวังหนึ่ง
โอ้ยเนาะ
<laughs> อ่อนอัวแห้งอืมเออ
โอ้ยเราทั้งหน้าทั้งหลังทั้งตา
แม่
อุ๊ยไปดีกว่าพุ่นอาดลัด
หาแม่ดีกว่า
<laughs> โอ้
สะดุด
ควายโอ้ยบนพุ่นพี่เพิ่นเฝ้าแล่นใส่
โอ้ย
ยันน้องเจ็บ โอ้ย
ดังหายบ่ล่ะคุณสิงห์
ดังฮักแล้วเมื่อหันน่ะ
ค่อยๆมาไหมล่ะ
ยังดังไหมบ่
เออ
ตาจิ้มเลยเมื่อกี้
ดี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 พี่ว่า
ค่อยๆแตะค่อยๆไปเออ
อืม
เป็นอย่างก็ล่มวะหาสาเหตุก่อน
<laughs> มองนี่ละวะติ
ขาเหียนขาเหียน ขาเหียน
เป็นยังหลักล่มวะ
ขาเบียเลย
กาแฟ
อืม
ขาเหียนโบดทั้งตอนเนี้ย
อืม
กาแฟเมืองนอกลูก
อืม
หาเหา
มันนอนแบบมันนอนมันนอนแบบคุกๆแบบใกล้ๆกันวะ
นอนน้ำนอนสิ
เฮ็ดหยังอ๋อหยอกน้อง
หยอกน้อง
หยอกหยอก อันนี้เป็นน้องเป็นเป็นเป็นพี่เลย
ตัวนี้กาแฟเป็นทีกาแฟออกก่อน
กาแฟเป็นพี่ กาแฟออกก่อน
อืม
ตาน่ารักเนาะหน้าก็หูไหม
อืม อืม
โอ้ยตัวใหญ่
หน้ากันแมทกันเลยอ่ะเหมือนนางสาวไทยหน้าเล็กๆอ่ะ
ตัวใหญ่
หวงหวงพอหวงพอ
หวงเสียแน่นอน
อืม
หวงพอแต่ว่ากับประกาศเฮ็ดเฮ็ดน้องแห้ง
บ่
หักน้องด้วยกัน
หยอกหยอกหยอกซื่อๆอย่าออกมาอย่าออกมาเพิ่นสิว่าติเนาะเออ
อะไรครับขึ้นอะไร
อืม
บอกให้
ครับขึ้น
เก่าขึ้นเข้าไป
เขาเงื่อน
เข้าไปเข้าไป เออเออ
เขาต้องทากัดบอก
จะต้องทากัด
ทำท่าทำท่าซื่อๆแต่บ่ได้กัดอีหลี
ไปหัวจักเลย
หัวดวนอีกเด้ อืม
เราต้องทากัดขึ้นเลยกาแฟนี่
อืมอย่าดื้ออย่าดื้อพี่ว่า
สต็อปสต็อป
เป็นยังคือบอกยากฮะกัดกันนะ
อืม อืม อื
กัดกัดงับงับไหมเอาลิ้นเอาลิ้นฝีปากงับ
ม
เอาลิ้นฝีปากงับ
สั่งกัน คู่ไว้คู่ไว้
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกมาอีก
ระวังเด้อเขาใหญ่มากเนี่ยก็ทุบสูงเลย
มาอีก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 
กาแฟนี่กาแฟ
ม่วนได้พุ่น
โอ้ยจังได๋สิบ่ล่มเดี๋ยวหาวิธีบ่ล่มเนาะเมื่อกี้
ไปแล้ว
เอ็กเอ็ดดอก
เดี๋ยว
กาแฟ
ก็เป็นตาสั่งเนาะ
ไม่เห็นน้องเลย
เออ
คือเด็กน้อยขึ้นบันไดเป็นนะแล้วก็วนขึ้นแต่บันได
อืม
มาพอจัดการให้นี่กาแฟนี่
กำลังมวน กำลังมวน ไป เอื้อเอื้อสู่อีกหันหน้าสู่อีก
น้องบอกว่าฟังน้องอุ่นน้ำเขาไปอีก
ลงไปเลย
โอ้นำไปเลยว่ะบัดนี้
เออนำไปแล้วกาแฟ
นำไปในคอกเลย
นำไปหาแม่แล้ว
เขาบอกว่ามาว่า
เอาที่ละ
เออ
ย่ามันละกาแฟ
มาแม่
มาแม่
บ่ได้ย่านเด้อ
มีกาแฟ
เออ
เป็นไงก็บอกว่าฟังนะ ไม่ยอมนะ
<laughs> ย่านเขาอุ้มกับซุ่มเขียวนะ
กาแฟกาแฟ
อุ้ยลอยมาแล้วพี่
กาแฟมาแล้วกาแฟ
<laughs>
เรียนหยอกกัน
โอ้ยลูกข่อย
หัวซัก
โอ้
เล่นกันดีโพดดอกหยอกกันดี
ช้างหัวช้างพี่น้อง กาแฟมาแล้วกาแฟ
ไปสอบมาแล้ว
หวงกันดีโพด
จอบลอยเด้เพิ่นจอบถ้ากาแฟผือ
มากาแฟมา
นี่ก็ติดต่อ
เออ ออกมาถ่าอยู่ปากเอา
ออกมาออกมากาแฟ
เออ ออกมาถ่าอยู่ปากเอา
ไปสอบมาแล้วกาแฟ
หายไปตอนนี้มันจะ
หายเลย
<laughs> ใส่เกียร์ถอย
เตรียมตัวกันผลมา คิดปากกับผมเข้าอยู่
แท็กทีมแล้วแท็กทีมแล้ว
เอามูกันกาแฟมาบอกว่าฟัง
เอาที่ละ
เออ
หลาย
โอ้ยคนประเทศน้อง
ขุนยางไปหาย
ยังไปหายังไปหาน้องแล้ว อย่าออกมาเล่นบ่ฟังเลย
เพิ่นสิอุ้มไปซุ่มเขียวนั่นแหมสิว่าติเนาะ โอ้
ไปกันนะ
ที่ยืนอยู่
โอ้ย ไปตื่นตื่นกาแฟตื่น
ก็หันหน้ามาซื่อๆก็ตื่น
กาแฟ โอ้เป็นสั่งตีเลย
เล่นจนปวดเหี่ยว แล่นเมื่อยหลาย <laughs> เหี่ยวแตกเลย
ไม่อยู่ก็จะพอ
หาแล้ว
เดี๋ยวพอจะเก็บออกให้
ไปอีกแล้ว
กาแฟเถียงไหมกาแฟเถียงเลย
หาแล้วหาแล้ว
โอ้โจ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 
โอ้ยมาจะได้ไวเถอะ จะปล่อยมามันจะตามมา
อ่าถ้าเบิ่งสิไปน้ำพอบ่ พ่อสิเอาอึไปถิ่มไปบ่ ไปน้ำพอบ่
นี่คือ กาแฟ ครับเป็นเขาเรียกถ้าเป็นพวกคาวบอยก็จะมี มีเอ่อถ้าคนเลี้ยงวัวเลี้ยงแกะก็จะมีหมาไว้ ควบคุมนะครับ อันนี้เป็นปรากฏการณ์ใหม่ช้างควบคุมอุ้ยเอ้าเขาไปท่องไอ้ปีใหม่ตัวนั้น
หลอดเลยแหล้ว
เอ้า
ไอ้ที่ย่ามัดแล้วก็เลียนหลอดเลยเละยืนลง
ตอนน้องตอนน้องยานน้อง
อ่ะ
ต้องยานตอนน้องไหม
ยันน้องเขา
ตอนน้อง
กาแฟดูเหนื่อยกว่ามูอะเขาว่า
กาแฟเมื่อยกู กาแฟเมื่อยกู
แม่เขาไหม
กาแฟตอนไป
เรากำลังสร้างภาระกาแฟหรือเปล่าเนี่ย
บ่ต้องเฮาไว้เลยน้องน้องน้องเฮาหรอกมันเออบ่ต้องเฮา
แน่แน่สิปลดโซ่พี่ไปใส่
ต้อนอย่างเดียวเลย กาแฟต้อนอย่าง
ให้น้องเล่นแน่
กาแฟ จัดการเลย
ไอ้หลานลอยมาพี่
ไปกาแฟ ไปกาแฟไป ถ้าไปเขากับผม
บอกไปขอกลับบ้านแล้วแล้ว
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ล้ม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 กระโดดด้วยกันวะ <laughs> กระโดดพร้อมกันเลย
ไม่ทำหมาเลย
<laughs>
หนึ่งคูณร้อย
พี่น้อง
ตาสั้นเดี๋ยวว่ามา
ตอนนี้หมาเป็นตะสร้างกว่าสร้างเลย
กันยังว่าอัน ได้การกันยังว่าพระเอกของบ้าน
เออ
อืม
โอ้สุดยอดเลยกาแฟนายแน่มากสุดยอดเลย
ปน <laughs>
สุดยอดมาแล้วนะกาแฟกาแฟ
สมกับพ่อใหญ่เสมเราห่วงอยู่ แต่หน่อยๆสิมีคนมาขอไปเลี้ยงเด้กาแฟพ่อใหญ่เสมเราบ่ให้
กลับบ้านไปแล้ว
เออค่อยๆไปโอ้โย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 
น้องมาแล้วกาแฟ
ไปแม่เร็ว
ไปเอาตามกลับมาขึ้นเลย
เขามาหาพ่อไหม
เสียงแล้ว
เพียงพอแล้ว
เสียงแล้ว
เสียงเสียงไว้
เสียงแล้ว
เสียงไว้
ม่วนกันพากันเรียนเขาเรียนออก
มาทางนี้ติร้อย
เมื่อน
ม่วนแล้วบัดนี้
แล้วเหรียญน้ำกัน
เอ้ยมีหมู่เล่นเนี่ยม่วนแล้วบัดนี้
เด็กก็เล่นน้ำ
เหรียญน้ำหมา
เออ
เหรียญน้ำคนเล่นเหรียญเหรียญน้ำน้ำน้ำหมาเทียน
ย่ำ ย่ำพอไปอยู่ไปหาคนไปเล่นน้ำกาแฟมันเขา
เพื่อนเนาะเพื่อนต่างสายพันธุ์อืม
ไงขึ้นมาเนี่ยคือสิหักกันแห้งเนาะ
ติดกันคืออุ่มบุญเลยแล้ว
มันจะแก้ทำแม่เขาโอ้
อืม หายให้หอดแม่เขาผู้เลียว
นักเลงเหรอ
บ่ธรรมดาปุ่นเบิ่งแม่แม่เขากอดไว้อยู่ปุ่น
แม่เขากอดไว้ผมมีคนเหรียญน้ำเหลือกาแฟเอ้ย
จอบลอยได้ไหมจอบลอย
ตัวอื่นน่ะเหรียญน้ำไอ้นั่นบ่บ่
บ่จ้ะมีแต่กาแฟนี่ล่ะ
หมาบ่ค่อยคุกกี้แต่กาแฟเหรียญ
กาแฟคุกกี้
กาแฟไปเหรียญนั่นน่ะไปไอ้แซมไป
ดมไปซื้อย่ำปีใหม่ไปใส่กันนี้
ไปกาแฟไป
อันนี้
กาแฟ
อืม
ไปหาไอ้แซมเด้อ
ข่อยยันเป็นปุ๋ยข่อยบ่ไปดอกกาแฟว่า
แม่แม่จับไว้ ไปหาเหรียญน้ำมัน
เป็นห้องเป็นผ้ากาแฟตอนนี้ กาแฟอยู่
อ้าวอ้าวอ้าวคนกาแฟแล้ว กาแฟแบบนี้ก่อนอันนี้ก็ร้อยออกมา
ต่อไป
กาแฟไปก็ออกไปคือกันนะ
กาแฟกาแฟ
อย่าปังแว่นดาเลย
แตงไทย
ว่าแต่งไทยมานอน
อืม
สันทางกันอยู่
เป็นยังเป็นพ่อ
อืมมือหลวงไปแล้วเนาะ
หาปลาลุมสินะ
อืม หาลักปลาหลุม มีบ่ล่ะล่ะ ได้จักโตบ่
ปล่อยปีใหม่ไม่เห็นมุนปีแล้วอ่ะ
พาน้องเรียนออกเลย
พูดแล้วเขาคอกหาแม่เรียนอ่อมเลยแล้ว
เรียนออก
โอ้ดีดีปีใหม่ดี
ห่วงน้องแห้ง
ของน้องแห้ง
อืม
แต่ว่าพอพี่ไม่ต้องปิดคอไว้น้ำนั่นพาน้องเรียนออกมาจัง
อย่าเตะอย่าเตะอย่าเตะ
แต่ว่าไปซะเดี๋ยวเรียนวนแม่
บ่อันนี้ก็คนเนาะเพราะว่า
ปิดแม่
หมาเนาะ
แม่น
หมาอันนี้ไว้ก็เลย
แม่น แบบเขาคุกคีกับคนแต่น้อยตั้งแต่ออกเลยเนี่ย ตั้งแต่มือออกก็อยู่นำพ่อน่ะอยู่ในอ้อมกอดพ่อจังซี่แหม มันยามน้อยๆจังซี่ยามนอนแม่นบ่เฮาก็มานั่งกล่อมกันนอนนำตักจังซี่ก็เลยติดคนมาแต่พุ่น คุณคุณแกนติดหมาพร้อม
ติดหมาพร้อม
หมาเขาไปเล่นนำก็บ่เป็นหยัง
ใช่ครับ เอ้ยผู้สาวนางงามอยากจะหุ่นบ่สวย
เอาแล้วเห็นพอนั่ง
เลย มันเลยมัน
เห็นเห็นพอนั่งกันไปเลยล่ะเนาะ
ไปแล้ว
นี่ยังเดียวที่หลัง
อืม
มันตะกี้กันอีก
สิเฮ็ดให้พอล้มล่ะสินั่งโคมแหม อืม อืม
นี่แหละ
อืมอืมอืม
มันบอก
เออม่วนบ่
อืม ขี่อีกแน่ขี่อีกแน่
บ่สั่น
ขี่อีกแน่ อืมเอา ขี่ผู้ใดสิขี่ไผ
เอาที่บ่เอาเอา
อ่ะเอาลองเบิ่งขี่บ่ ขี่บ่ บ่ <laughs>
ว่าท่านว่าท่านว่าท่านสั่น
บ่น้ำหอมคนละกิน เจ้าต้องใส่น้ำหอมพ่อใหญ่เสม
เสียงไปใส่
โอ้เสียตัวนี้กำลังเหม็นเงียเลย
เออ <laughs> อืม ตีดแห้งได้ยินเสียงพ่อบ่ได้ได
บ่ถือกินเงียเด้ถือกินเงียเลย
คัน เขาไปตัดหญ้ากลับมาจั่งซี้ได้ยินเสียงเขานี่แล่นอ้อมมาพี่เลยมาหาเขาปัดเลย อืม พ่อสิงห์อยากให้อีหลาขี่เกียร์อยู่ใดคือบ่ขี่พ่อสิงห์จักเทื่อแน่
ย่างย่าง
ไป
ย่างไว้ ย่าง ย่างไว้
<laughs> อี
เออแต่สั่งเหรอ
อืม
เนี่ยนี่จะสั่งแม่ดิพี่น้อง
ซ้ำนี่ล่ะกำลังอุ่มพอดีๆ
ไงบ่ดีก็ตายคนไปเด้อ
<laughs> อืม
ไปหาพี่บัวปะ หาพี่แซมปะ
ไปบ่ ไปหลอดทองพี่แซมเลย โอ้ยอย่าไปจุบปวดต่อ
จุบอย่างเดียวเพื่อน
แล้วเจอกันใหม่ค่ะ